ปลา ป๊าดโธ่ ปลา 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 เอาจั่งใดบัดตานี่ พุ้นน่ะ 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 มีแต่ปลาเด้พี่น้อง สิได้อยู่สามกระสอบ สิเฮ็ดจั่งใดเอา เฮ็ดจั่งใดเอา สามสี่กระสอบได้แล้วนี่ เต็มกะลางเฮือน ป๊าด น้ำก็เต็มซานเฮือน บ่ธรรมดา เจ้าเบิ่งแหน่ ปลา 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 พุ้น พุ้น ไปฮอดฝั่ง มีแต่ปลาทั้งนั้น หัวเป็นจ้ำๆ เบิ่ง เบิ่ง ไผอยากได้มาเอา เอาซอยแหน่ คักหลาย ปลาหลาย แต่บ่มีปัญญาเอา เบิ่ง เบิ่ง พุ้น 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 แม่นเบิด ตามไปฮอดพุ้น บ้านในทะเลก็แนวนั้นล่ะครับ ปลาบ่อึด โอ้ เป็นจ้ำๆ เบิ่งซอยกันแหน่ มีปัญญามาเอาแหน่เด้อ คัก โอ้ โพดแล้ว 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 โพดแล้ว